บริษัท ทีเทค เทคโนโลยี จำกัด
สวัสดีครับ ผมตะนะครับจาก ทีเทค นะครับ วันนี้นะครับผมมี เลื่อยนะครับจาก เรเซอร์ซอว์ ผลิตนะครับและประกอบในประเทศญี่ปุ่นเมืองมิกินะครับมีเลื่อยอยู่สองประเภทด้วยกันนะครับ รุ่นรุ่นแรกนะครับจะเป็นแปดหนึ่งศูนย์นะครับรุ่นที่สองครับแปดหนึ่งหนึ่งนะฮะทั้งสองรุ่นนี้ครับมีความแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวเราจะมาอธิบายรายละเอียดให้ฟังนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแปดหนึ่งหนึ่งศูนย์กับแปดหนึ่งหนึ่งนะครับ เรเซอร์ซอว์ นะครับก็เดี๋ยวจะมารับชมนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวลองทีละตัวนะครับเราลองที่แปดหนึ่งศูนย์กันก่อนนะครับ ทดลองกัน บอกนะครับ ก็ นี่ครับฟันก็จะเป็นฟันที่เสมอกันเป็นฟันละเอียดทั้งหมดนะครับ นี่นะครับก็ละเอียดมากเลยนะครับ เนียนเนียนเรียบเลยนะครับ ดูเป็นภาพตัดเฉียงนะครับก็จะดูว่ามัน เห็นไหมเห็น ชัดไหม
อ่าพี่
เวลาเราแทงเข้าไปเนี่ย มันจะเป็นการคาย คายเศษไม้ออกนะฮะ เป็นการคายเศษไม้ออก เราดึงเข้ามันจะเป็นกินกินเนื้อไม้นะครับแปดหนึ่งศูนย์เนี่ย จะกิน ไม้ขนาดเอ่อ หนึ่งนิ้วครึ่งนะครับกับสองนิ้วนะฮะได้ยังไงนะครับไม่ได้ตลับเมตรมานะ หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองครั้งขาดนะครับ สิบสองครั้งขาดนะครับ ขาดเป็นแว่นแบบนี้นะครับ บางๆเดี๋ยวลองตัดให้ดูอีกสักครั้งนึงนะครับว่ากี่ครั้งขาดนะครับนับนะครับ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าครั้งนะครับ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า นะครับ สองสามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด ประมาณเก้าถึงสิบเอ็ด สิบสองครั้งนะครับโดยประมาณนี้นะครับขึ้นอยู่กับว่าแรงกดตรงนี้นะครับเท่าไหร่นะครับ โอเคเดี๋ยวตัวถัดไปนะครับเรามาลองตัว แปดหนึ่งหนึ่ง นะครับเป็นยังไงบ้างครับตัว แปดหนึ่งหนึ่ง นะครับลูกค้าจะเห็นได้ว่าฟันตรงนี้นะครับจะเป็นฟันที่ละเอียดนะครับแล้วก็ ไล่จากละเอียดไปหยาบไปเรื่อยๆนะครับจนตรงนี้จะหยาบเยอะที่สุดนะครับ สอง สี่ หกเจ็ด ตัวนี้ประมาณแปดครั้งนะครับขาด แปดครั้งเก้าครั้งขาดนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ตัวนี้จะตัดแปดครั้งขาดนะครับ ก็คือมีความกินได้เร็วกว่าตัวเมื่อกี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นไม้สดเป็นไม้ลองกองนะครับตัวลองกองนะครับ ตัวนี้ ลองกองก็ถือว่าเป็นไม้ ไม้ผลที่เนื้อแข็งนี่นะครับตัวแปด หนึ่งศูนย์นะครับเป็นตัวตัดท่อ พี วี ซี นะฮะนี่ผมลองตัดไปแล้วนะครับบางบางส่วนนะไม่มีไม่ต้องใช้ผ้าเลยนะครับ เดี๋ยวลองลองดูนะครับว่า ตัดออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะฮะ นี่เป็นท่อห้าชั้นห้านะครับ นี่ฮะ ไม่มีเศษเลยครับ มีอยู่สองชิ้นนะนี่นี่หนึ่งชิ้นนะครับ นี่หนึ่งชิ้น นี่เป็นท่อ พี วี ซี เก่านะครับเก่ามาก เราเทสท่อ พี วี ซี เก่าๆนี่นะครับท่อ พี วี ซี ใหม่เดี๋ยวจะเอามาให้เทสดูนะครับตัวนี้เป็นชั้นห้านะครับ ดูการกินนะครับ ดึงดึงอย่างเดียวนะครับไม่ต้อง ไปข้างหน้าเยอะนะครับ เราดึงอย่างเดียวข้างหน้าเนี่ยเป็นตัวคลายคลายเศษของพลาสติกออกนะครับ เนี่ยฮะ ไม่มีขุยเลยนะครับ เนียนเลยนะครับเรียบเลยมันจะมีอยู่เศษๆนิดเดียวนิดหน่อยนะครับ น้อยมากครับเป็นเศษแบบเล็กมาก เล็กมากไม่ต้องใช้ท่อไม่ต้องใช้ผ้ามาพันตอนทากาวนะครับ ใช้ง่ายมากไม้สดท่อ พี วี ซี นะครับตัวนี้ นิ่มมือเบา กระชับนะครับนะฮะเดี๋ยวลอง ด้วยท่อสีฟ้าบ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ ท่อสีฟ้านะเดี๋ยวลองตัวนี้เราจะตัดทำการซ่อมท่อนะครับเวลาตัด นี่นะฮะ ไม่มีเศษติดเลยนะครับ ดูนะครับความเรียบนะฮะ ความเรียบนิดนึงนะฮะตรงนี้ มีเศษเอ่อเป็นขี้ของเลื่อยเก่านะครับ ดูหน้าตรงนี้นะครับมีเศษนิดหน่อยฮะ เดี๋ยวเลื่อยใหม่อีกสักครั้งหนึ่งครับดูนะฮะ เลื่อยตัวนี้นะฮะที่ตัดทิ้งไปแล้วนะฮะลองเทสตัวที่ตัดทิ้งนะฮะ นิ่มมากครับฟังเสียงครับนิ่มมาก กินท่อ พี วี ซี นี่นิ่มมากเลยครับ นี่นะฮะโอ้โห เนียนมากนะครับ นี่ฮะมีเศษนะประมาณนิดหน่อยฮะเลื่อยกินนิ่มแบบชัดเจนเลยฮะว่า เป็นเลื่อย เหมาะสำหรับ เลื่อยท่อ พี วี ซี ด้วยนะครับเลื่อยกิ่งไม้ด้วยนะครับ เนียนกริบนะครับ โอ้ ตัวนี้นะครับเป็นเลื่อย เรเซอร์ซอว์ นะครับแปดหนึ่งหนึ่งนะครับเป็นตัวฟันละเอียดปนกับฟันหยาบนะครับในตัวเดียวกันนะครับตรงนี้เหมาะสำหรับไม้เนื้อแข็งไม้แห้งนะครับแล้วก็ไม้ต้น ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ โอเคครับ ตัววัสดุเนี่ยก็จะเป็น ด้ามพลาสติกนะฮะด้ามด้าม elastomer นะครับผลิตจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะตรงนี้เห็นไหม Made in Japan นะครับ แล้วก็ ตัวโลโก้ตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็น Razorsaw นะฮะ Japan นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการสาธิตในการตัดกันนะครับ เราเลื่อยมือเดียวนะครับไม่ได้เลื่อยสองมือนะครับ ดูก่อนได้นะครับ เราเลื่อยแค่มือเดียวนะครับ ใช้งานมือเดียวนะครับ นี่ฮะเรียบเนียนเหมือนกันนะฮะนี่แปดหนึ่งหนึ่งเนี่ยก็จะมีควันหยาบนี่ฟันฟันจะติดอยู่ประมาณนี้นะฮะ เวลาที่เราเคาะเศษไม้ออกนะครับให้ตะแคง ตะแคงสันขึ้นนิดนึงแล้วก็เคาะอย่างนี้นะฮะ นี่นะฮะ นี่ฮะเป็นแว่นอย่างนี้นะฮะ เป็นบางๆอย่างนี้นะครับ เป็นชิ้นอย่างนี้เลยนะครับ อะไรบ้าง ตัดตัดไม้ไว้นะฮะที่มาลองตัดดูนะครับ นี่นะฮะ เรียบร้อยนะครับ ตัดไม้เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณ สี่นิ้วนะครับไม้ตรงนี้นะครับ ความโตประมาณสี่นิ้ว สามนิ้วครึ่งถึงสี่นิ้วนะฮะ ฮะ นี่นะฮะ ก็ รุ่นแปดหนึ่งหนึ่งนะครับ กับแปดหนึ่งศูนย์เนี่ย ทั้งสองรุ่นเนี้ย นะฮะผมสรุปเนื้อหาใจความมาอย่างนี้นะฮะ ตัวรุ่นเนี้ย รุ่นแปดหนึ่งศูนย์เนี่ย ตัวฟันละเอียดเนี่ยคือตัดไม้สด ได้นิ่มมือเบาแรงนะครับ ตัวนี้ก็จะมีความหนืดมือขึ้นมาเพราะว่าฟันมันเริ่มหนาขึ้นถ้าฟันเริ่มหนาเนี่ยเวลาเราดึงมีดเนี่ย มีดจะให้ มันจะมีภาระโหลดตรงที่ตรงที่หน้าฟันนะครับสูงกว่าตัวนี้แต่ตัวนี้ครับฟันละเอียดจริงแต่ว่ากินได้เร็ว กินได้เร็วในไม้เนื้ออ่อน นะครับไม้เนื้ออ่อนไม้เนื้อแข็งก็กินเร็วเหมือนกัน ก็ก็จะกินเร็วได้ตัวนี้จะกินเร็วได้ เอ่อตัว ท่อ พี วี ซี แล้วก็ ไม้เนื้อ ไม้ลองกองไม้มังคุดไม้ทุเรียนสบายมากนะครับ จะเป็นตัวที่เบามือนะครับเบาแรงไม่ฟันละเอียดนะครับส่วนคนที่ชอบฟันหยาบที่ติดฟันหยาบเนี่ยตัวฟันหยาบเนี่ยจะกินเร็วแต่มันจะหยาบ แล้วก็จะหนักแรงนะครับแต่ตัวเนี้ยมันจะผ่อนแรงไปประมาณครึ่งหนึ่ง เพิ่มแรงจากตัวเนี้ยมาครึ่งหนึ่งเพราะว่า ด้วยฟันที่มันมีความหยาบตรงเนี้ยมีอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งตรงนี้จะเป็นฟันละเอียดนะครับก็จะทำให้รู้สึกว่าเบาแรงขึ้นนะครับ ส่วนตัวเนี้ยมันตัดท่อ พี วี ซี กับตัดไม้ไผ่ไม่ได้เลย ไม่ดีเลยตัวนี้นะครับแต่ถ้าตัดตัดไม้สดเนี่ยได้ทั้งคู่นะครับถ้าสำหรับคนที่ซื้อตัวเนี้ยตัว ใช้ตัวแปดหนึ่งศูนย์เนี่ย ก็จะ สามารถใช้ได้ทั้งไม้สด ไม้แห้ง ท่อ พี วี ซี นะครับค่อนข้างครอบคลุมเลยแต่ก็จะกินช้าหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าท่อ พี วี ซี เนี่ยสำหรับตัวแปดหนึ่งศูนย์เนี่ยมันใช้งานประมาณไหนนะครับ แปดหนึ่งศูนย์เนี่ยใช้งานตัดดีกว่าเลื่อยตัดเหล็กเยอะนะครับแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องพกผ้าไม่ต้องติดผ้าเลยนะครับเพราะว่าตัดแล้วเนี่ยขี้ฟันมันไม่ไม่ไม่มีเลยขี้ของพลาสติกมันไม่เป็นขุยนะครับ เดี๋ยวให้ น้องมอสไปหยิบไอ้ท่อ พี วี ซี มา เดี๋ยวมาอินเสิร์ตตรงนี้ มาถึงภาพนี้ มา
มา มาเรื่องนะครับ อ่ะ
เนี่ย
เอาละครับ